วชิราลัยเชียงใหม่ครับพบกับมัธยมตากสินครับจากจังหวัดระยองครับ เกมเลยนะครับคู่ชิงชนะเลิศครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อะไรเชียงใหม่ก็ทางด้าน เกมรับเนี่ยครับเกมรับดีมากครับนะครับ สมาธิการตัดบอลนี่ดีมากแล้วผู้วางไปด้านซ้ายถึงเพื่อนด้วย จับบอลได้แล้วเปิด เลยหัวอย่างนี้มีตัวสอง อย่าง เก๋ไก่เข้าซ้ายลอด หมายเลขสิบแปดครับตัวนี้ระวังไว้เลยครับ ชัยกรชัยกรได้วางมาแล้ว จังหวะโฉบของอภิสิทธิ์บุตรศรีครับ ยกนิ้วให้เพื่อนเลยครับณัฐพงษ์กำแก้วเดี๋ยวได้เปิดณัฐวุฒิเอาลูกลูกนี้โอ้เจ้าตัวไม่ลงจังหวะแรกครับ โอกาสนี้เสียดายเลยครับแล้วดูบอลสวนของ ภูมิไทยยกมาข้างหน้าชัยกรโดนหม่งเคลียร์ไปก่อนครับ จังหวะสำคัญเลยครับจังหวะนี้ครับที่เท้า ไหลฝากราชพลภูมิไทยมาเชื่อม แล้วดูโยกข้ามลายรัตนันไม่ถึงครับ ออกมาได้ดีครับ ได้ครับพระเจ้าตัดสินอภิสิทธิ์บุตรศรี มาราชพลราชพลทิ้งก่อนแล้วดูไปที่เดิมสู่เส้นแล้วล้อมานี้ได้ยิงไหม อภิสิทธิ์ปั๊มแล้วราชพล สีชมพูเต็มเลยนั้นนะ ปั๊มมาได้ครับรัฐวุฒิทาวีรัฐวุฒิทาวีหลอกให้รัฐวัฒน์โดนเข้าข้างหลังผู้สินฟาวเลยครับ อภิสิทธิ์บัณฑิตได้เติมแล้วบัณฑิตลองหนีไปได้ด้วยบัณฑิตลุยมาหูสีผูจ๋าเลยงั้น ขายอ้าวภูมิไทยยาวไปไหมหนีมาไม่ผ่าน บอลผู้สินย้อนฟ้าให้ภูมิไทยเลยครับ ไทยสิงห์ชัยยิงลูกนี้บอลทูชนเสา มีปัดปลายมือด้วยครับผู้ตัดสินชี้ที่ พามาเองครับ บัณฑิตพามาเองโดนกันเหลี่ยมครับโอ้โหเสียเหลี่ยมดื้อเอาแล้วชิงลูกนี้แล้ว บอลนัดโอ้โห ณัฐพงษ์กำแก้วครับโอ้โห ไม่ได้ได้ยังไงครับจังหวะนี้ครับ ทีมไทยหนี ทีมไทยยก ดีดมา เก่าข้างใน ดู อภิสิทธิ์บุญศรียิงนี้ติดโอ้โห ไม่ได้ครับ หนีมาแล้วเปิดขวา ได้มงนี้พลไดโอ้โห ได้สะบัดครับ เซนเตอร์ขึ้นมาเองครับพัชรดนัยครับ ยังอยู่ครับมีผู้เล่นนอนเจ็บบุญชลาเชียงใหม่แล้วเปิดมากิติพงศ์รับขวาเลยครับ ทดหนึ่งนาทีนะครับโอ้โหเป็นใครครับที่เจ็บ ตัวเจ็บนี่เป็นหมายเลขสิบแปดครับ เมื่อวานเจ้าตัวแบบ โชว์ศักยภาพไปเห็นเลยครับ น่าสนใจครับนะครับมีโค้ชคนไหนทำ บอลอาชีพอยู่ครับแนะนำเลยครับตัวนี้ครับนะครับ <laughs> เท้าซ้ายด้วยครับนะครับแหลมผู้ศิลป์เป่าจบครึ่งแรกครับ ศูนย์ศูนย์ครับ นี่แหละครับ จุดเปลี่ยนของเกมนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับ โอ้แล้วโค้ชยืนยันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เจ้าตัวก็ไม่ไหวครับเนี่ยเรียกเปมาเลยครับ เอาไม่แน่ครับวันนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้สร้างสรรค์เกมอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับไม่แน่ครับผู้เล่นที่ลงมาอาจจะ พีคกว่านี้ก็ได้ครับนะครับโอ้โห พิสิทธิ์บุญศรีได้โฉบดีดมานัทนันเข้าดอกไม้ปามอีกทีหนึ่งบอลมาถึงชัยกรชัยกรจับเข้าซ้ายชัยกรลองกดเอลูกนี้บอลต้องเซฟครับโอ้ยแล้วยังอยู่ไม่ออก อภิสิทธิ์บุญศรีหนีมาหนึ่งอภิสิทธิ์บุญศรีหนีสองอภิสิทธิ์บุญศรีปามมาสามไม่ไหวนัทนาคาดอกไม้จะไปแย่งไม่ทันครับอนุภาพเคลียร์ออกข้างไปเลยครับ โอ้โห กองจับมาที่ผู้รักษาประตูก่อนเลยครับ หมายเลขหนึ่งครับ โอ้โหเหี้ยแล้วแม่นกับเพื่อนด้วยณัฐพงษ์ณัฐพลกามแก้วณัฐพงษ์ณัฐพงษ์ได้กดขวาลูกนี้ มันไกลแล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วยครับ ทักทายคืนบ้างครับ ธีเดช ทันไหมแล้ว โอ้โหดูความเร็วของณัฐพงศ์ณัฐพงศ์เข้าไหลเข้ากลางได้ด้วยครับแล้ววชิรวิทย์ยิงนี้เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห เป็น ทางด้านสรวิทย์ครับโอ้โหไม่เรียกชื่อใครแล้วโอ้แล้วเฮนะครับเฮก่อนครับวชิราลัยเชียงใหม่ครับอืม โอ้โหยิงลูกนี้ปัดไม่ออกครับกิติพงศ์บุญมากครับโอ้โห ดูความช้าครับโอ้จังหวะไหลมาของณัฐพลกำแก้วครับแล้วดูครับสรวิทย์ยิงนี้โอ้ย ไม่ไหวจริงๆครับกิติพงศ์บุญมากครับ โอ้โหตัวแต่ใจเนี่ยจังหวะบอลไหลมาแล้วโอ้โห ธีรเดชกับพัทราในประกองอยู่ตัวเดียวครับก็โดนครับอย่างนี้ครับพื้นที่มันเปิดครับโอ้โหบัณฑิตหุบมาช่วยไม่ทันครับ หนึ่งศูนย์ครับวชิราลัยเชียงใหม่ครับออกนำครับจากหมายเลขแปดครับสรวิทย์โชยันดอนครับ มาดีใจกับผู้สอนครับ หนึ่งศูนย์ครับวชิราลัยเชียงใหม่ออกนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์แล้วตอนนี้วชิราลัยเชียงใหม่ขึ้นนำอ้าวแล้วมาดูอภิสิทธิ์บุญศรีลองปาดลูกนี้เซฟเลยครับวชิรพล วนวนออกมาสวยครับนัทนันมาเชื่อมแล้วครับนี่คู่หูต้องเล่นกันแบบนี้นัทนันลุยนัทนันไหลเข้าช่องแล้วอภิสิทธิ์บุญศรีโอ้โหบอลยาวชัยกรกดซ้ายดีข้ามคานนะโอ้โห ไม่ได้ครับชัยกรลมพึงครับโอ้โหแล้วดูข้างหลังเฮกันเลยครับ ไอ้พงให้มานัทนันนัทนันนัทนัน โอ้โหหาช่องไม่เจอครับคืนมานัทพงศ์ นนทศรี นัทนันเข้ามาโอ้โหแล้วกดช่องเอ้าแล้วตัดได้ครับอภิสิทธิ์บุญศรีจิ้มนี้โอ้โห โอ้โห โอ้ หนึ่งหนึ่งครับ โอ้โห มันไวอะไรปานนั้นครับโอ้โหสปีดต้นข้อเท้าแบบ ถ้าได้ได้ดูครับผมนี่ถ่าย มัธยมตากสินมาตลอดครับต้องยอมความไวของอภิสิทธิ์บุตรศรีจริงๆครับ เป็นผู้เล่นที่มีความไวสปีดต้นได้ดีมากเลยครับ ดูครับจังหวะแทงจ้องมานะธนันแล้วไปจับบอลพลาดแล้วดูโฉบครับนี่ครับ แล้วจิ้มโอ้โห หนึ่งหนึ่งครับ ก้าวมากดยิงนี้บอลมุมพุ่งเซฟโอ้โห มันดีครับ ที่ไม่ตรงกรอบครับ เตะมุมวางหลังเท้ามาได้ขึ้นเทคด้วยแล้วอุ้ย เซฟติดมือเลยครับ โอ้จังหวะนี้น่ากลัวเลยยังไม่ให้ เลือกยก แลกกันเหมือนเดิมครับ เปิดมา ได้หม่งตังด้วยแล้วดูดีสะบัดอุ้ย กูเสียดายเลยครับ ก็วชิราลัยก็คืนบอลเลยครับแล้วผู้สินเป่าจบเลยครับนั่นนะครับสองนาทีมันหมดแล้วไปจะไปสามทีแล้ว ก็หนึ่งหนึ่งครับวชิราลัยเชียงใหม่หนึ่งมัธยมตากสินหนึ่งครับ อนุภาพวิ่งมานี้ยิงหลงทางเลยครับกิตติพงษ์บุญมาก วิ่งมาใส่ลูกนี้หลงทางเหมือนกันครับโอ้โหมั่นใจมากครับ ดวลกับกิติพงษ์บุญมากกิติพงษ์บุญมากหลงทางครับ ดวลกับพัชรพลแก้วรักณัฐนันณัฐนันคำดอกไม้ครับ วิ่งมายิงโอ้โห ซ้อมกันมาแน่ๆครับแต่ละทีมทั้งสองทีมเนี่ยครับ โอ้ไม่พลาดเหมือนกันครับ มีเสียงหน่อยครับกิติพงษ์บุญมากวิ่งมางี้โอ้โห ดูครับ ยิงครับปาเนงก้าครับโอ้โห ภาคภูมิชัยศรีมณฑลครับสิบห้าครับ วิ่งมายิงเซฟโอ้โห พชรพลแก้วรักครับเซฟว่าจังหวะนี้ครับทีเด็ดบอกพี่ผมก็อยู่ในสนามตั้งนานแล้ว เอาครับคนที่สี่ ชนาวียิงเซฟบ้างเลยครับโอ้โห คราวนี้เซฟสวยกว่า กิติพงษ์บุญมากครับโอ้โหดูตัวสะใจครับโอ้โหชัยกรเท้าซ้ายวิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหเบียดเสาเข้าไปเลยครับ ไล่มาแล้วครับสามสาม กิติพงษ์บุญมากครับ เดชตะวิ่งมายิงโอ้โหดูความมั่นใจครับ แต่ตัวเล่นลูกนิ่งดีอยู่แล้วครับโอ้โหไม่พลาดครับ โอ้โห วีดดังครับ ปักไม่มีปัญหาครับ มีมีนี่นี่ ภูมิไทยถึงชัยครับ ทางด้านสุชาติดีปิวครับ ก้าวมายิงหลงทางครับกิติพงษ์บุญมากครับ ภัทรดนัยจอกจอกมายิงหลงทางเหมือนกันครับ มาดูวชิราลัยเชียงใหม่บุรพาบุรพายิงเซฟโอ้โหเอาแล้วครับกิติพงษ์บุญมากครับโอ้โห เคลี้ยงบอลไปหนึ่งที โอ้โหหยุดการขึ้นนำของวชิราลัยเชียงใหม่ได้แล้วครับ ณัฐพงษ์นวลสมศรีครับ มาดูครับจะปิดเกมนี้หรือเปล่าวชิรพลแก้วรักครับตบมือหนึ่งทีแล้ว ณัฐพงษ์นวลสมศรียิงเซฟเหมือนกันครับโอ้โหยังอยู่ครับ วชิราลัยเชียงใหม่ยังอยู่ครับโอ้โห โอ้โหเดินโยกเลยครับนี่ โอ้โหแล้วนี่ครับนี่ก็โยกเหมือนกันแล้วไม่ได้เก๊กนะครับเจ็บขาครับ ณัฐวุฒิเทียนตะกบ ดวลกับกิติพงษ์เซฟอีกแล้วครับโอ้โห ยิงเองไหมยิงเองเลยไหม ยิงเองเลยไหมลูกเดียวเอง ส่ง ทางด้านอภิสิทธิ์บุตรศรีลงมายิงครับโอ้โหจะปิดเกมได้หรือเปล่า โอ้โหภาพช้าเดี๋ยวค่อยดูครับดูลูกนี้ก่อนครับโอ้โหมัวแต่ขำกิติพงศ์ครับ โอ้ นกหวีดดังแล้วซอย อภิสิทธิ์บุตรศรีเซฟกันโอ้โห อย่างสวยครับแต่ลูกนี้โอ้ยก็จะบอลแก้ว โอ้ ยังไม่จบครับโอ้ เทวิตยิงโอ้โห ไม่พลาดครับ บัณฑิตยิงไม่เหลือเหมือนกันครับโอ้โห เป็นหมายเลขแปดครับสรวิทย์ครับ ดวลกับ กิติพงศ์บุญมากครับ นกหวีดดัง วิ่งมายิงโอ้โหหลงทางเลยครับสวยงามครับ ตบมือแล้วครับ ณัฐพงษ์เสียลงวิ่งมายิงลูกนี้หลงทางครับโอ้โหมั่นใจครับ โล่งครับนี่ครับอ้าวด้วยกันไหมครับ มันยิงจนหมดแล้วครับ พัชรพลครับดวลกับกิติพงษ์บุญมากครับ มาดวลกันเองแล้วกันครับ อันนี้เจ็ดเจ็ดนะครับ สามตู้ดวลกันเองแล้วครับ พัชรพลยิงเซฟเอาแล้วครับโอ้โห โอ้ไม่อยากจะคิดลูกต่อไปครับโอ้โห ไม่อยากจะคิดลูกต่อไป เจ้าตัวเดินมาเก็บเดินมาที่บอลแล้วครับ โอ้ ดูภาพช้าครับยิงหูหลอกหน้าเท้าครับแต่ไม่หลงครับ ทางด้านกิติพงษ์บุญมากครับเซฟลูกพชรพลแก้วรักได้ครับโอ้โหแล้ว โอ้นี่ครับ โอ้บทของเกมนี้จะเขียนยังไงครับโอ้โหลุกขึ้นมายิงครับแปดเจ็ดเจ็ดนะครับขอไปครับนะครับ โอ้โห กิติพงษ์บุญมากครับ ก้าวมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแชมป์เป็นของมัธยมตากสินครับปตทยคาเดมี่ครับโอ้โห กิติพงษ์บุญมากครับจำเขาไว้เลยครับโอ้โห
โอ้ สุดยอดเก่งทั้งคู่ยกโซ่ของกันเลย นะครับตอนนี้ นะครับหลังจากเสมอกันมาไปนี่นะครับนะครับเป็นการเตะ ทุกเมืองครับเป็นการที่ นะครับรวมสกอร์แล้วก็ โดยรวมนะครับจากจุดโทษชนะไปด้วยสกอร์เก้าประตูต่อสองนะครับ
โอ้โห เมื่อกี้ผมก็ปล่อยให้บรรยากาศในเกมมันปล่อยบรรยากาศความดีใจมันเกิดขึ้นไปนะครับโอ้โหผู้แพ้ก็เสียดายสุดๆเลยครับ โอ้โหวันนี้ ไม่มีใครทำ
ครับการแข่งขันฟุตบอลทั่วไปรุ่นสิบหกปี
ไม่ดีไปกว่าใครแล้วกันครับใช้คำนี้ดีกว่าครับ
นะครับของคุณพรรษา นะครับได้เสร็จสิ้นนะครับลงในวันนี้นะครับ
ทั้งคู่ทำดีทั้งคู่เลยครับ นะครับโอ้โหแล้ว คือตอนนี้กล้องไม่ได้เห็นนะพระชาบนแก้วรักนี่ร้องไห้ไปแล้วนะครับ ก็เจ้าตัวก็เซฟในเกมเยอะเลยครับโหไม่ไม่คือนะครับไม่ควรเสียใจครับไม่มีใครควรเสียใจครับนะครับในเกมนี้ครับ เสียดายได้ครับทำดีที่สุดครับเต็มที่ที่สุดทั้งสองทีมครับก็ ก็ชื่นชมครับน้องๆทั้งสองทีมครับนะครับนะครับสู้แบบสุดหัวใจจริงๆครับนะครับก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอขอบคุณครับผู้ปกครองวชิราลัยเชียงใหม่ครับผู้ปกครองมัธยมตากสินครับทีมงานสตาฟโค้ชมัธยมตากสินครับปตทยองอะคาเดมี่ครับนะครับที่สนับสนุนนะครับในการไลฟ์สดนะครับแล้วก็ดำเนินการในการไลฟ์สดมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับนะครับ ก็ จนมาถึง จนมาถึง โอ้โหขอดูภาพนี้ก่อนครับนี่ครับภาพนี้ครับโอ้โหเป็นภาพที่น่าชมมากๆครับ ดูครับ กิติพงศ์บุญมากครับกับพัชรพลแก้วรักครับโอ้โหนี่ครับ เราเป็นเพื่อนกันครับนะครับจบเกมเป็นเพื่อนกันครับมาปลอบใจซึ่งกันและกันครับนี่ครับภาพแบบนี้ครับนี่ครับภาพที่ดีที่สุดของกีฬาฟุตบอลแล้วครับนะครับไม่ว่าจะกีฬาไหนก็เช่นกันครับ นะครับก็จบเกมครับนะครับเดี๋ยวมีบรรยากาศรับแชมป์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะอาจจะทิ้งภาพไว้ ไว้ยาวๆไกลๆไว้ก่อนนะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมบรรยากาศรับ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 กันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกทีนึงนะครับโอ้โหมันรุ่นสิบหกปีเป็นของมัธยมตากสินครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมขอลาตัวก่อนอาจจะทิ้งภาพไว้ยาวๆนะครับนะผมก็สวัสดีก็สวัสดีครับขอบคุณครับ
ทั่วไปทั่วไปจริงแล้วอ่ะ